ว่ารถแบบ
แชะสวย ยอด very good เยี่ยมเยี่ยมโยโย่
ครับก็สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดว่นนะครับ วันนี้เราก็ ตากข้าวอยู่ที่โรงเรียนบ้านสารพีครับ นี่ครับ
ใช้ต้องสะสอง
อันนี้ก็ได้แล้วครับอุ้มแรกครับ
ใช่ไหมยังไง คิดซิคิดซิคาปูชิโน่
อะไร เรียกใคร
ไป
ใคร
เองอ่ะ
แหมไอเราก็ได้กลิ่นหอมๆเราก็คิดว่าเขาอ่ะปิ้งไก่ให้เราพอไปดูเล้งไส้หมู
ใส่หมู
เอาข้าวมาด้วยข้าวยกหมดทั้งหม้อเลยเนอะ
ใครจะไปกับหนู
ไปเกมไปเดี๋ยวพี่ถ่าย YouTube
เอาไว้ที่อยู่ที่แม่ต้มใน
นี่ครับสุดจัดเลยครับ
ทั้งในทั้งใน
รถกระบะยกดำได้ครับ
เอามีดไหม
มีดกับเคียงน่ะ
หวาย
ข้าวก็มาทั้งหม้อเลยเนอะ
จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนาะนี่เด็กขับรถนี่ นี่ครับ รถกระบะดำได้ครับ นี่ครับ รถกระบะนี้ก็จะเป็นระบบดำไฟฟ้าครับ สุดจัดเลยมากครับ นี่ครับ นี่ครับอุ้มแรกผ่านไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดี